ขอให้เพื่อนครู โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ได้ กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง ข้าจะบำเพ็ญตน ให้สมกับได้ชื่อว่าเป็นครู ข้อสอง ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ข้อสาม ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม ครับขอบคุณครับ